ใช่ ใช่น้องจิวบางที เราก็ทำเนาะพูดอะไรของเรามันอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ บอกบางคนเขาก็ไม่เชื่อหรอกแม่ซีค่ะ มันก็ต้องอย่างนี้แล้วค่อยๆไป <coughs> เพราะอย่างไรเราพวกเราไม่มีอะไรอยู่แล้วเนาะน้องจิวเนาะ เราก็ไปอย่างเงี้ยนอกจากเพื่อนๆมาสนุกสนานมาให้หัวเราะอะไรเงี้ยจิวเลยเลือกบอกแต่คนที่เชื่อใจจิวค่ะ ใช่ก็ ฟังกันไปคุยเนาะอย่างนี้แหละ มันเป็นอะไรที่เป็นวิทยาทานนะคะเนาะ เขาไปทำผิดอะไรอะจิวถึงได้แบบโดนนั่นกระทันหันนะ มันก็เนาะนี่แหละพี่ยูบางทีเขาก็ เขาคอยดูพวกเราอยู่ไง เขาเอาหน้าจอมาจิว เขาเอาหน้าจอมาให้จิวดูว่าถามว่าเขาผิดอะไรค่ะ เขาไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าผิดอะไรอ่ะ จิวเห็นเดียวก็รู้ว่าเขาเขียนชัดเจนอ๋อเหรอคะเขาเขียนชัดเจน ลิขสิทธิ์เรื่องตุ๊กตาอ๋อตุ๊กตาใช่ไหมโอเคค่ะ นี่เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาวางเนาะเนี่ยนอกจากพวกต้นไม้มั่งเนี่ยแล้วก็ไอ้ ขนมข้าวต้มนี่แหละ ตุ๊กตาที่เพราะว่าพี่พวงแก้วแกก็เคยโดนลิขสิทธิ์เรื่องตุ๊กตานะน้องจิว เออ แกโดนนั่นไปตั้งนานนะ ทีแรกเขายังไม่ลบใช่ไหม เพราะพี่พวงแก้วเนี่ย <coughs> แกก็โดนเรื่องตุ๊กตาถึงบอกว่านั่นเนาะ จิวบอกให้รีบลบ โอ้ใช่ตุ๊กตาบางอย่างบางยี่ห้อมีลิขสิทธิ์นะน้องจิว โอ้ จริงๆนะบางยี่ห้อ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาไงที่เราจะเอามาเล่นเล่นไม่ได้นะ นี่ถึงไม่เอาอะไรที่แปลกปลอมไงนอกจากต้นไม้มั่งขนมมั่งอย่างเนี้ยข้าวเปล่ามั่ง <coughs> เอามาวาง เพราะมันเป็นเนาะกลัวกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ เพราะมันเข้าข่ายโฆษณาและลิขสิทธิ์แรงอ๋อค่ะใช่ เพราะว่าตุ๊กตาบางอย่างอะเนาะเขาติดลิขสิทธิ์นะใครทำเลียนแบบเขาไม่ได้นะ แล้วมาวางตัวอย่างไม่เหมาะสมอ๋อเขา มีอะไรก็ถามจิวหลังบ้านเนี่ยค่ะค่ะเนาะ ก็โอเคเนาะนี่แหละ เขาบอก บางอย่างมันก็เป็นลิขสิทธิ์ไงเราก็ไม่รู้บางทีเขาก็ไม่รู้นะจิว ก็อย่างพี่อะ วันนั้นหลานมาเปิดเพลงทุกวันทุกทีมก็เปิดแต่มันไม่ถึงไง มันได้ยินแค่แวบๆไม่ชัดเจนไง ยังติดลิขสิทธิ์อะ แต่เขาบอกไม่เป็นผลไงเพราะว่ามัน นั่นนะเนาะ ไม่เป็นผลต่อช่องเราก็เลยไม่ลบ เพราะว่ามันเราลองดูเลยว่า มันฝรั่งจิวโดนปิดช่องไปเลยนะ ไปเลียนแบบบาร์บี้ใช่ <coughs> ไม่ได้ค่ะ พวกนี้อันตราย <coughs> บาร์บี้กับลิขสิทธิ์แรงเพราะเขาไม่อย่างนั้นเขาทำไม่ได้หรอกถ้าใครลอกเลียนลิขสิทธิ์เขาอะ เขาก็ขายไม่ได้สิ เพราะอย่างของเมืองนอกมันจะเป็นลิขสิทธิ์ไง อย่างพวกอะไร ตุ๊กตาที่เป็นของญี่ปุ่นของพวกอะไรเงี้ย มันก็เป็นลิขสิทธิ์หมดแล้วเนาะ เราก็นี่แหละ นี่ถึงไม่ค่อยกล้าเอาพวก <coughs> อะไรมาลงมาวางเยอะไง เอาแต่พวกเนี้ย พวกที่เป็น ไอ ขนมเป็นต้นไม้เป็นอะไรที่อยู่ในพื้นบ้านเรา โอเค ให้ เอาอะไรที่เป็นของตัวเอง กระถางต้นไม้หรืออะไรก็ได้มาวางค่ะค่ะค่ะใช่ใช่